นี่แหละต้นยาง
คนทำนั่นล่ะลุงนภาสวยทำสวยละค่ะ
<laughs>
ค่ะเอ้ย เวงเมื่อย
พ่อเขียนแล้วก็ครับไม่ค่อย
เสือไว้นี่บ่นั่งเสือไว้นี่บ่
ไม่เขียน เขาเสียเขาคิดอันนี้ใส่พอดึงออกมางามนะ
มาสวนยางจะมาสวนยาง โอ้ยเฮ็ดจนค่ำกับพันได้แล้วอยู่ <laughs>
คุณไฟยังแถวสุดท้าย ตัวนี้คือจังซี่ได้มั้ยนะ
ก็มากันหลายคนเนาะ เจ้าของสวนแน่แล้วก็ ลูกจ้างแน่ พูนอยู่สวนทั้งคุณ ซอยกันอยู่สามคน <laughs> บ่ค่อยอันนั้นเนาะ คำแล้วมื้อนี้สองสวนก็ได้ เปิดสองสวนเนาะหอยโป๊ะเมื่อวานนี่กับมื้อนี้สองมื้อเต็มเต็ม ท่านได้กรีดดอก ถ้าจะกรีดก็คงสิมื้ออื่นบ่มื้ออื่นพุ่นละ
ไม่น้อมยี่ทิพย์สีดากันน้ำเมื่อยละบ่ไหวละแค่ไม่เอาหมวกไปให้เจ้าวะ
ดูเฮ็ดใจอย่างเดียวก็
เลิกงานแล้วจะกลับบ้านแล
เอามานั่งก็ได้
้ว กลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้
ว่าสิแขนอยู่นั่งอันนี้ว่า
โอเค